สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด งวดที่แล้วเพิ่งให้โชคแห่ขอเลขต้นวาสนา 14 ปี เพิ่งออกดอก ตะลึงเลขธูปตรงทะเบียนรถพระ 13 ธันวาคม 65 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาที่อู่ซ่อมรถภายในหมู่บ้านตะบัน หมู่ที่ 7 ตำบลสลักได อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ นายนพดล ประดับทอง อายุ 40 ปี เจ้าของอู่ พร้อมชาวบ้านที่โชคดีถูกหวยงวดที่ผ่านมา ได้พากันนำดอกไม้ธูปเทียนพร้อมน้ำเขียวน้ำแดงมาเซ่นไหว้ทำพิธีขอโชคลาภจากต้นวาสนาที่ปลูกไว้ด้านหน้าอู่ซ่อมรถที่ออกดอกเป็นครั้งแรกหลังปลูกมาได้ 14 ปี โดยออกดอก 4 ต้นจากทั้งหมด 5 ต้น หลังจากงวดที่แล้วเลขธูปที่จุดเสี่ยงทายได้เลข 408 และยังไปตรงกับเลขที่บ้านของเจ้าของอู่ด้วยคือเลขที่ 80 ก่อนนำไปเสี่ยงโชคกับหวยรัฐบาลงวดวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าเลข 08 ไปตรงกับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล ขณะที่รางวัลที่ 1 คือ 375805 ก็มีชาวบ้านได้โชคไปอีก สำหรับงวดนี้ชาวบ้านต่างเชื่อว่าต้นวาสนายังคงให้โชคลาภต่อ ถึงแม้ว่าดอกจะร่วงโรยไปจนหมดแล้วก็ตาม โดยชาวบ้านที่มาต่างจุดธูปอธิษฐานขอให้งวดนี้ออก 3 ตัวตรงๆ จะได้มีเงินนำไปใช้หนี้สินกันบ้าง จากนั้นก็ได้นำธูปเสี่ยงทายตัวเลขมาจุดและรอลุ้นกันอย่างใจจดใจจ่อ ตั้งแต่ตัวแรกยันตัวสุดท้าย ก่อนที่จะใช้โทรศัพท์ถ่ายภาพเลขธูปไว้และส่งให้กับเพื่อนๆและคนรู้จัก ซึ่งตัวเลขที่ได้จากการจุดธูปเสี่ยงทายคือเลข 850 อีกทั้งยังไปคล้ายกับเลขทะเบียนรถพระที่นำมาซ่อมและจอดอยู่ใกล้ต้นวาสนาด้วยคือเลขทะเบียน 3205 นายนพดลบอกว่างวดนี้ธูปเสี่ยงทายจุดให้เลข 850 งวดที่แล้ว 408 เข้าเต็มๆ 08 ก็เลยพากันขออีกรอบ ส่วนจะเข้าไม่เข้าก็ต้องรอลุ้นกัน แต่คิดว่าต้นวาสนาน่าจะยังคงให้โชคลาภต่อ และจะลองขอดูสัก 3 งวด งวดนี้ก็ถือว่าให้เลขมาสวย ตัวเลขเปลี่ยนไปจากครั้งก่อนแค่ตัวเดียว งวดที่แล้วเฉียดไปแค่ตัวเดียว ตนเชื่อว่างวดนี้ต้องมาแน่นอน 3 ตัวตรง 850 มาแน่ สำหรับตัวเลขที่ชาวบ้านจะนำไปเสี่ยงโชคคือตัวเลขที่ปรากฏบนเลขธูปเสี่ยงทาย คือตัวเลข 850 เมื่อนำมาแยกสลับกันแล้วได้ตัวเลขดังนี้คือ 850 050 50 85 80 โดยชาวบ้านจะได้นำตัวเลขที่ได้ไปเสี่ยงโชคกับหวยรัฐบาลงวดวันที่ 16 ธันวาคมที่จะถึงนี้ต่อไป หากท่านใดชอบตัวเลขที่ปรากฏ ซึ่งก็คือเลข 850 สามารถใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงดวงตามกันได้เลยครับ ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและซื้ออย่างมีสติ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ขอบคุณครับ